สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำ เหรียญโปรยทาน ดอกบัวมณีเนตรนะคะ เป็นเหรียญโปรยทาน เป็นวิธีทำเหรียญโปรยทานที่ มี คนชมแบบ เข้ามาติมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็น คลิปแรกที่ทำนะคะ มันจะเร็วเกินไปเนาะ วันนี้จะมาลงวิธีทำให้ใหม่นะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีนี่นะคะ ลูกส้มนะคะ ส้มเปล่าหนึ่งลูกเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เราจะรีบนะคะวันนี้ <laughs> แต่จะไม่รีบทำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่ ให้มาดูตอนท้ายๆคลิปแล้วกันเนาะ นะคะ แล้วก็ริบบิ้น8เส้น อันนี้ตัดความยาวอยู่ที่38เซนนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกสอดริบบิ้น สอด1สอดตรงนี้ลอดไป3ช่องที่3นะคะ อันนี้หลายคนอาจจะทำเป็นแล้วเนาะ เดี๋ยวขอข้ามขั้นตอนแล้วกันเนาะ สอดอย่างนี้นะ พอสอดครบแล้วพลิกกลับมาด้านนี้นะคะ พลิกด้านกลับมาค่ะ จับริบบิ้น เส้น ตรงนี้ฝั่งทางนี้นะคะ จับฝั่งทางนี้ พลิกไปด้านหลัง มาวางทับ หน้าเส้นถัดมานะคะ นี่นะ จับไปด้านหลัง พลิกไปด้านหลังแล้วก็วาง ทับ ตรงหน้าเส้นถัดมานะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เส้นสุดท้าย ให้พลิกไปด้านหลังแบบนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็สอด ตรงนี้ ให้ทะลุตรงนี้ ได้แบบนี้แล้วนะคะพลิกกลับด้านมาค่ะ สอดเก็บค่ะ สอดเก็บสอดเก็บนะคะ ให้ทำแบบนี้ไปจนครบนะคะเดี๋ยวข้ามขั้นตอนก่อนเนาะ พอสอดครบเสร็จแล้วให้พลิกกลับด้านมานะคะ ให้ดึงเอานิ้วกลาง ขวามือนะคะ กดทับตรงนี้ไว้เพราะว่าเราไม่ได้ติดกาวสองหน้าเนาะถ้าติดกาวสองหน้าไม่ต้องกดทับก็ได้นะคะ เพราะว่ากันหลุดเวลาเราดึงเนาะ เราดึงตรงเส้นนี้ ตรงนี้ จะขยับนะคะ สังเกตดูนะคะ ดึงให้กระชับ หรือดึงให้สวยงามให้เรียบร้อยนะคะ พอคิดว่าโอเคแล้วนะคะ คิดว่าโอเคแล้วมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้จับริบบิ้นเส้นนี้ พับไปด้านหน้า พับไปนะคะไม่ใช่พับเข้าหาเรานะพับไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ให้พลิก มาแบบนี้ นะคะ แล้วก็มาสอดตรงนี้ สอดตรงนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหน้านะคะ แล้วก็พลิกอีกทีหนึ่ง แล้วก็สอด ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมจนครบเลยนะคะ ไม่ค่อยจะโฟกัสเนาะ ให้ทำอย่างนี้นะคะ พับไปด้านหน้า พับไปด้านหน้า พลิกไปด้านหลัง พลิกไป <laughs> พลิกไปด้านหลัง เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว คิดว่า โอเคแล้วนะคะ ทีนี้มาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น พับ ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ม้วน ม้วนให้ได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ แล้วก็จับปลาย สอดตรงนี้ แล้วมันจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ทำเหมือนเดิมค่ะ พับขึ้นไปข้างบน ม้วนให้ริบบิ้นมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด ตรงนี้ ทำเหมือนเดิมค่ะ ไม่โฟกัสเนาะ พับริบบิ้น ขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ม้วน ให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็สอด อะไรก็ไม่รู้นะ ทำเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ไม่เอา ริบบิ้นสีขาวนะคะ <laughs> สีขาวมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ก็เลยเอาเป็นสีอื่นแทน มองแค่กล้องมัน ดูแบบยังไงไม่รู้นะ ถ้ามองมือตัวเองอะถ้ามองมือจริงๆอะ มันก็จะตกกล้อง <laughs> มองในหน้าจอแล้วมัน ทำเหมือนทำผิดผิดถูกถูกยังไงไม่รู้ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้มาดึงให้กระชับ ดึงให้สวยงาม คิดว่าโอเคแล้ว สอดเก็บนะคะสอดเก็บก่อน รอบหนึ่ง สอดเก็บเหมือนเดิมนะคะ หลายคน ทำเป็นแล้วเนาะ อันนี้ขอไปเร็วนะคะ เพราะว่า ไม่อะไรหรอก โทรศัพท์อ่ะมันความจำเต็มเดี๋ยวกลัวมันจะ คลิปมันจะตัด ทีนี้มาทำกลีบสุดท้ายค่ะ ให้จับริบบิ้นให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือน กลีบเมื่อกี้เลยนะคะให้ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอด ตรงนี้ สอดตรงนี้นะคะ เอาไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาจัดทีหลังเนาะ ให้ทำอย่างนี้แล้วก็ม้วนอย่างนี้นะคะ ม้วนอย่างนี้แล้วก็สอด ถ้าดูแต่หน้าจอมันก็จะแบบนี้ <laughs> นี่นะคะทำอย่างนี้นะคะแล้วก็ม้วน ม้วนให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็สอด ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ม้วนให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็สอด จับอย่างนี้ก็ได้ ให้เราจับอย่างนี้ ถ้าง่ายๆนะ ถ้าฟังแบบ ถ้าคิดว่า <laughs> ถ้าฟังแบบพูดแบบไม่รู้เรื่องให้ทำอย่างนี้ ให้จับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ม้วน ให้ม้วนมือ ให้ม้วนมือ ให้ทำอย่างนี้ แล้วก็สอด บางที มือไปอย่างหนึ่ง คำพูดอาจจะไปอย่างหนึ่ง นะคะ ให้จับอย่างนี้ แล้วก็ให้ม้วนอย่างนี้ก็ได้ นี่ เส้นสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ ให้เราจับม้วนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าถนัดแล้วก็จะง่ายเองเนาะ พอได้แบบนี้แล้ว ทีนี้ มาจัดเก็บ ความเรียบร้อย ดึงให้ดูดี นะคะ เอา <laughs> จับเส้นหนึ่งไปดึงอีกเส้นหนึ่ง <laughs> อันนี้มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ถ้า มันไม่ใช่ ของตาละคังเนาะ ตาละคังเนี่ย ต้อง ถ้าลายนี้นะ ต้องขาวนมอย่างเดียวนะคะ ถึงจะสวย เอามาค่ะ มาจัดเก็บ อันนี้เผื่อ ตัดเผื่อนะคะ ปกติจะใช้ความยาวอยู่ที่ 35 เซน แป๊บนึง ปิดเสียงโทรศัพท์ก่อน นี่นะคะ สอดเก็บเหมือนเดิมค่ะ แต่มันจะมาโผล่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ขอไม่มองจอนะ มัน ต้องใช้แหนบเนาะ อย่างนี้นะคะ เอา <laughs> ถ้าอยู่ไกล กล้องมันก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ เพราะไม่ได้ใส่ไมค์ เดี๋ยวต้องหาไมค์มาด้วยละ ให้จัดให้สอดเก็บอย่างนี้ไปจนครบเลยนะคะ พอถ้าเราพูดไปบางทีเสียงก็เบาๆนะ ตัวเองอะพูดอะเบาลง เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ตัดส่วน ที่เหลือออก 35 เซนจะ พอดีเลยนะคะ สำหรับมือใหม่ก็ 38 ก็ได้นะคะ อันนี้คือตัด 38 เซนเนาะ ความยาวของสีชมพู ดอกบัวมณีเนตรนะคะ เป็นคลิปที่มีคนเข้าชมมากที่สุดนะคะ แต่ว่าก็ มีคนติมามากที่สุดเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ <laughs> นี่ อันนี้แต่ความยาวอยู่ที่ จำไม่ได้ละ 20 หรือ 25 เซนนี่แหละ เพราะว่าเราจะต้องมาเสริมสีเขียวเนาะ อันนี้ก็ริบบิ้นของตาละครังเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ใช่ขาวนมเนาะ มันจะดูยับ มันจะไม่สวย มันไม่เด้งนะคะ ถ้าเป็นขาวนมนี่มันจะเด้ง มันจะเด้งสวย นี่นะคะ ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาอะไรมาลงอีก เดี๋ยว ค่อยมาดูกันเนาะ ถ้ากดติดตามแล้วก็มันจะแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ